จะคนไอ้
บนน้ำปูเผ็ด เผ็ดบ่เผ็ดไล่ ฮะ บ่ เผ็ดไล่เนาะ
เข้าใจเลยเด้อ
ตัวดิน
หอมหอมเจียว
เจียว
อันนี้ถั่วดินที่หลวงพระบางเขาจะไม่ค่อยมีวัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นควาย
ห้อยอีหยังวะ
ลาวเอื้อนอย่างนี้ครับเอ้ย
ไม่แจ็ค
หอยแจ็คแค่ตัวโตๆปลากายตัวโตๆครับ
ห้อยแจ็ค
โอ้ใหญ่โพด โอ้โห นางเงือกเอ้ยนางฟ้าเอ้ยนางเอี้ยง อันนี้คือจะไปไหนเนี่ย
ลุกแล้วตอนนี้เราสิไปอะนะเลาะตลาดมืดหลวงพระบาง
ไปเดินตลาด โอ้โหมืดจริงๆอ่ะดูดิ
มืดตึ๊บเลย
เสื้อผ้ามืดแต่ตัวขาวขาว เดี๋ยวจะพาไปกินของแซ่บนะ
จ้า
เอออะไรแซ่บเดี๋ยวต้องรอเบิ่งเด้อ มาดูอะไรเนี่ย
เราบังเสือ
รอเบิ่งเสื้อจริงนะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเสื้อไปเล่นน้ำ
แมน
อืม
เอาที่นุ่งเสื้อหลวงพระบางมื้ออื่น
เอาหรอ เดินตามสาวนี่คือเดินไม่ค่อยทันเวลาเขาเจอเสื้อผ้า โอ้ ต้องเซ็กซี่นะเป็นนางเอกช่องพี่ต้องเซ็กซี่เป็นหลักนะ
อันนี้ก็แหวกไง นี่แหวกนี่
นางเอกเท่าต้องเซ็กซี่เป็นหลักไม่งั้นคนไม่ดู
เอาเอาแบบใด
อายุเท่าไหร่เดี๋ยวถามก่อนอายุเท่าไหร่
ยั่ว สองห้า
สองห้าฝากธนาคารไว้เท่าไหร่
ฝากธนาคารไว้ห้า
สามสิบ โอ้เล่นยี่ห้าพอยี่ห้าพอ
รอยอก
เราหยอดอันนี้นี่โอ้เซ็กซี่มากเดี๋ยวจะลองตรงนี้หน้าร้านเลย บางนี่ด้วย นี่
เท่าไหร่เอ่ย
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้า
เป็นเงินเท่าไหร่อะซื้อให้ซื้อให้
ร้อยประมาณร้อยไป
เอออ่ะต่อต่อที่ต่อที่บอกไม่ใช่ตังหนู พูดภาษาเกาหลีด้วย
รุด รุดอะไรวะเอ่ย
อ่ะ
เอาเอาเป็นเงินบาทอ่ะ
รุดให้เฮาเนี่ย เอาเป็นเงินกีบรุดให้เฮาอยู่หัน
เอาสามสิบ
สาวก็บ่ได้ว่ะ
เศร้าก็ได้แล้ว ให้ซื้อให้แล้ว
ถ้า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 สาวได้ใจเอง
สามสิบ
สามสิบ
เอาสามสิบนั่นแหละนะ
นี่นี่คือต่อนะ จ่ายตังก่อนไว้
ตำมีเด้อตำบางเลยนั่งที่นี่ก็ได้เด้อ
มีบ่ เด้ โอ้ตำเองได้บ่
ได้ ตำเองก็ได้
กำลังเข้ามาหาของกินเลยเอ๊ะจะตำเองไหมคือว่าให้เจ้าของร้านตำเองพี่เปลี่ยนใจแล้ว
เป็นอย่างแซ่บเด้อที่บอกให้
อะไรครับ
ส้มตำไง
ได้ได้เดี๋ยวไปให้เย่งตำโชว์ก็ได้อยู่หน้าร้านก่อน
บอให้แม่ค้าแหละ
เอาเหรอ
เปลี่ยนใจละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาส้มตำคนหนึ่งเอาอะไรไหมเอาไก่เอาปลา
ใกล้บอ
แล้วแต่
ป่าบอไอเนี่ยยังยัง
ได้หมด
ถ้าสดชื่น
ปลาดีกว่า
ป่าเนาะ
เออ
ป่าโตเท่าไหร่เอ่ย
สามอันนี้สามห้ามีส้มตัวแล้วก็สี่สิบ
หรือว่าจะเอาไก่เอาไก่นี่ดีกว่า
ไก่เนาะ
เออ
ใกล้ดิเอ่ย
ไก่สามห้าค่ะ
สามห้าบาท
เป็นตัวละตัวเจ็ดสิบ
โอ้
เอามันเยอะไปอ่ะ
กินบัดบอ
ไม่หมด
ให้เบิดเนาะ
เออ
เอาอีหยังแล้ว
เดี๋ยว ปลากับไก่แล้วก็เอาข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำนะ ตามนั้นเดี๋ยวก็รอกินดีกว่าเอาเอารสชาตินี้เลยครับช้า
เดี๋ยว
ลีลามาก
เดี๋ยว
ขาดอะไร
ได้ละ
เอออร่อยครับขอบคุณครับ
อร่อยแซ่บ
ตามตามไปดูหน่อย
อร่อยแซ่บหน่อย
นู่นนู่นนู่นแซ่บไม่แซ่บดูดีแล้วที่ไม่ให้ไม่ให้
เฉียง เห็นยังไง
บ่น้ำปู
จะคนไอ้
บ่น้ำปูเผ็ดเผ็ดบ่เผ็ดไล่
ฮะ
บ่
ขอบใจเลยเด้อ
นี่
โอ้นี่ อ่ะมา ชิมรสอันนี้ของจริงแล้ว
ปาด
พี่มั่งนะเมื่อกี้รสชาตินี้นะครับก็เดี๋ยวญาติกินเอานิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า เออ เราจะต้องรีบไปต่อนะ เราเห็นอะไรดีๆที่ข้างแคมป์โขงเมื่อกี้ ตุ้มตำตุ้มตำ
อิหยัง
ไม่รู้อะไฟสลัวสลัว
โอ้
น่าไปนั่งนานๆ อืม อร่อยมากว่ะ ไม่ได้กินนานแล้วนะ
อืมบ่เคยกินเลย
อืม เมื่อกี้ตั้งใจว่าจะให้เอี้ยงมาตำนะ เอาพี่มานั่งนี่ละเอี้ยงอยู่นั่งเฉยๆดีกว่าอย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 ่าสะเอะไปตำเลยพูดเล่นแต่เอี้ยงไม่มาเป็นนางเอกให้
ตอนนั้นอยากให้เฮาตำให้แต่ว่าบัดที่ตำแท้บ่ให้ตำ
กลัวไม่แซ่บไง
อืม
อันนี้ปลาตัวเท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
กี่บาท ร้อยกว่าบาทนะ ร้อยกว่าร้อยร้อยนิดๆร้อยปลาย อืม
หิวข้าวที่เนี่ย
หิวเลย เป็นแค่ อะไรนะข้าวปุ้นร้อนใช่ไหม เพื่อเดียวเองเส้นมันนิดมันมันแบบแบบเดียวมันก็ละลายใช่ป่ะ
อืม
ตกลงว่าเราตายอดตายอยากมาหรือว่าไงวะเนี่ย คนอื่นเขาค่อยกินค่อยกินเราสองคนนี่รีบจัดเลย
เราต้องไปต่อดิ
อืม อืม มันชอบมากป่ะ
จำเนาะ
อืมเดี๋ยวเราซื้อกับกับกับแก้มมาต่อได้ครับเพราะว่าเห็นแล้วมีหลายอย่างที่เราเล็งมาแล้ว กินเพราะความอร่อยว่ากินเพราะความหิวบอกหน่อยบอกคนดูหน่อย
หิวแด่แซ่บแด่
มากับพี่ต้องนี้แหละถ้าไม่บอกว่าหิวนี่ไม่ได้กินหรอกตอนแรกว่าจะกินพรุ่งนี้เช้าเลยยังบอกว่าไม่ได้พี่แน่ต้องกินข้าวก่อน
ย้ายรถหุ่นต่างรถหุ่นเลย
อืม กินแบบเอียงหน่อยแต่ว่าพี่คำใหญ่นะ ต้องแบบนี้นะ อืม เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ มาดูแผนตลาดเช้าก่อนพรุ่งนี้เช้าตรงนี้เอี้ยง จะเต็มไปด้วยของขายเต็มเลย
โอ้
แต่ว่าตอนนี้คือเขากำลังเตรียมข้าวของที่จะเอามาขายพรุ่งนี้ใช่ไหมแม่
อืม
สบายดีแม่
สวัสดี
สวัสดี
อันนี้แม่นนั่นเอาไว้เฮ็ดเจ้าบ่องวะนี่
มันแหละต้มเปื่อยนะใส่จะบอง
โอ้
โอ้
อันนี้เราต้มด้นบ่จักชั่วโมง
ต้ม คันเปื่อยแล้วก็นั่น
ฮอดชั่วโมงบ่
ต้มเฮิ่งแล้วตั้งแต่เช้า
ป้า
อ๋อ ตอนเช้านี้ก็จะมาขายตรงตลาดเช้านะแม่เนาะ
อืม
อืมโอ้โหน่าน่ากินมากเลย
แล้วก็เอา เจียวหกคนแล้วก็มาคน
นี่
อืมยังจะอยู่ช่วยทำก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปรอที่ห้อง
โอ้ ได้ได้
แม่ฝากคนฝากคนช่วยทำคนนะ
แต่ว่าบ่ฮับเบิ่งแล้วคือสิบ่รอด
ใส่ชุดอย่างนี้ทำนี่ถ้าทางจะขายได้ได้ดีนะ นะ
ลูกค้าหนี
ฮะ คนแวะมาดูแต่ไม่ได้แวะมาซื้อ
กลิ่นหอมมากเลย
หอมไหม ทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
บ่
มาทำให้เป็นแม่ทำยากไหมครับ เฮ็ดยากบ่
เฮ็ดยากบ่
ก็บ่ยากคันสร้างคันบ่สร้างแล้วก็ยาก
อืม
อ๋ออันนี้เดี๋ยวแม่จะต้องคนเนาะ
อืม
แม่น
อ๋อ นะครับเดี๋ยวแม่ก็จะคนแต่พรุ่งนี้เช้าเอี้ยงมาดูตอนที่เขาแปรรูปแล้วเป็นแจ่วบองอ่ะเป็นยังไงแต่ว่าน่ากินมากเห็นวิธีการทำทำด้วยอย่างเงี้ยเตาฟืนน่ะ
นะ เตาฟืนเตาถ่าน
นะครับบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่ห้องก่อนนะครับเพราะว่าเออมืดแล้วเป็นห่วงเอี้ยงมากเลยกลัวจะไปทำร้ายคนอื่น
ฮ่า
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปทำร้ายคนอื่นจะเดือดร้อนแม่ขับใจหน่อยเด้อ
ไป ไปเด้อ
วันนี้จะมาใหม่นะครับ สวัสดียามเช้าครับที่เมืองหลวงพระบางครับ ในบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็มีสายน้ำโขงไหลผ่านผ่านนะครับ เช้านี้ที่หน้าที่พักผมก็จะมีบริการขายพวก เฝอแล้วก็มีพวกกาแฟมีพวก ขนมปังครับเป็นข้าวจี่นะครับนั่งทานตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้สาวๆแต่งตัวให้สวยแล้วก็ออกมากินอาหารเช้าก่อนหรือจะไปเดินตลาดเช้าก่อน แล้วก็ค่อยไปไหว้พระบางจากนั้นเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะครับไปไหนยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ว้าว น้องเอี้ยงงามแพงครับเดี๋ยวดูครับว่าน้องเอี้ยงจะแต่งชุดมาแบบไหนเดี๋ยวรอเบิ่งเด้อ นอนหลับสบายบ่
หลับสนิทเลย
หลับสนิทเลยไม่มีใครไปกวน
แม่
แหม <laughs> ไอเชื่อ
ยังให้กวนอยู่จะบ่มีคนกวน
อยากให้กวนนะแล้วเจ้าไม่เคาะเรียกประตูค่อยล่ะ
ไปเอาจะไปใส่
เออไปเดินตลาดเช้าเนาะ แต่แต่ที่นี่เขามีขายของเช้าสนใจจะกินก่อนบ่หรือว่าจะไปเดินตลาดเช้าก่อนกาแฟโบราณครับในเมืองหลวงพระบางอันนี้สั่งเรียบร้อยแล้วครับเวลาการชงนี่คือเขาก็ต้องใช้ไอ้เนี่ย
ไป
ใช้ผ้าครับแล้วก็เอามา ลวกเมล็ดกาแฟไหมแล้วก็จะเอาน้ำเนี่ยมาต้มเป็นกาแฟใช่ไหม ดูดีมากเลยเดี๋ยวผมจะไปทานกาแฟครับแล้วก็จะมีคล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อของทางฝั่งสปลาวครับก็จะสั่งมาหนึ่งแผ่นแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งทานกับ น้องนกเอี้ยงนะครับ
มือดิตื่นขึ้นมา
อันนี้
สาวพัน
นี่สั่งสาวพัน
เออ
สาวพันนี่เป็นเป็นเท่าไหร่เอี้ยง วันนี้ก็ได้เอ้ย
ประมาณ เจ็ดแปดสิบบาท
ได้นะโอ้โห
อืมฮอด
เออแม่ตื่นเข้ามาเนอะ
โอ้มันมันหลายจัง
ประมาณสี่ห้าสิบบาทแถมวะอันนี้แถมวะ
เออแถมให้เออ
คือซื้อถุงเดียวแถมทั้ง
เออแบบแถมมันเลยคือ
ซื้อห่อเดียวแถมทั้งถุง
ได้จากอันสองสี่หกแปด
เออ
อ๋อ
อ่าจ่ายตังค์หน่อย เจ๊เอี้ยง เอาไปฝาก
นี่สาวพัน
เออได้สาวพัน
เอาไปฝากคนที่นู่นนะที่
ว้ายไม่ฮอดเบิดก่อน
ที่เวียงจันทร์จะจะเอาบูดก่อนไม่รู้ อันนี้คือสั่งสั่งเฝอด้วยเนาะ
ใจเด้อ แมน
เฝอแล้วก็อะไร
อันนี้ข้าวสวย
อันนี้เฝอ
อันนี้เฝอ
โอเคโดย ขายทุกเช้าไหมแม่ ขายทุกเช้าเนาะแล้วดอกไม้ไปเฮ็ดเฮ็ดให้ยัง
น้องไม้ต้นซื้อแม่แม่
อ๋อ
วันนี้เข้าพรรษา
อ๋อข้าวพรรษาแม่เนาะอ๋อโดยจะได้เด้อแม่
ให้เขา
น้องเอี้ยงกินอันนี้หน่อยข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลาหม้อลาวหน่อย วันนี้จัดเต็มตอนเช้าครับเพราะว่าวันนี้น้องเอี้ยงจะเดินทางกลับเลี้ยงน้องเอี้ยงให้เต็มที่ครับแล้วไปปวดท้องบนรถโดยสาร <laughs> เออเบิ้งเลยเด้อแม่
เจ้าเบิ่งรถ
แล้วก็ลู่อย่างนี้เนาะ
อืม
อืม โอ้มีใส่ไข่ด้วยอ่ะ
ตัวนี้ใส่ไข่
อ๋อ ไข่ไข่มันจะกีบแม่
อ่าหมื่นห้าสิบห้าพันกีบ
หมื่น สิบห้าพันกีบเนาะ
ลืมเข้าใจว่าเจ้าอัน <laughs> เข้าใจดี
เข้าใจอยู่ครับแม่
<laughs> ลืม
เออโดยผมเป็นยัง นี่ใส่ไข่ ปอทง
ตอนนั้นแผ่นสิบห้าพันเหรอ
ตัวนี้กับตัวนี้ใส่กับหยอ
เออ
อ๋อก็คือมีสองเวอร์ชัน
แม่นกับเจ้าสีม
อ๋อนี่แม่อยากนำเสนอครับเวลาข้าวเปียกเส้นบ้านเราคือเขาจะทำบางๆของที่นี่คือเขาแป้งจะหนาหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นแผ่นบางแต่ก็จะทำให้หนาหน่อยแล้วก็
อืม
นี่ม้วน
แม่น
แล้วก็มีน้ำปลาเนาะ
น้ำป่าวะหรือว่า
อ่ะบอบอน้ำน้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำ
หวานเออนั่นแหละ
น้ำตาล
เขาเจ้าว่าลือลืม
ลืม โอ้นี่พอแล้วใส่ไข่ดูดิ
แต่แซ่บเนาะตัวใส่ไข่
คล้ายๆคล้ายๆข้าวซอยน้อยเลยอ่ะ
แม่นแบบข้าวซอยน้อย
อ๋อแม่รู้จักข้าวซอยน้อยด้วยป้าโท ข้าวซอยน้อยลอยน้ำเวลาทำก็ได้อยู่แบบนี้ แล้วก็นี่ครับ
โอ้
ม้วนม้วนม้วน นี่นะครับแล้วก็ใส่มานี่แล้วก็ เดี๋ยวแม่เขาจะปรุงให้ดู อ๋ออ๋อไม่ใช่ปรุงคืออย่างนี้นะแม่เนาะ
ล้างจาน
อ๋อมี
ยอหมูยอ
หมูยอ ยอ อ๋อคือเป็นเป็นถ้วยอย่างนี้
นี่ของเฮาหรือของใคร
ของเราไง
อ่า
ของพวกเจ้าอ่ะหรือว่า
ของของผมครับเมื่อกี้ไปสั่งมา
อ๋อ
แม่นบอก
อ้าวก็จะ
อย่ามาแซงคิวเด้อ
ก็จะบอกอยากกินค่อยก็เลยสั่งให้
ยายมันของพวกเจ้าเขาไม่ได้กินเฟออ่ะ
เออ เพราะผมกินโจครับ <laughs> เห็นตัวน้อยๆนี่กินหลาย มีไอ้นี่ด้วยครับกระเทียมเจียวเนาะเอ้ยหอมเดี๋ยวกระเทียมเจียวแม่
ถั่วดิน
หอม
หอมหอมเจียว
หอมเจียว
อ่าอันนี้ถั่วดิน
อันนี้ถั่วดิน
น้อยปรุงน้ำเลยบ่
อ่ะปรุงปรุงเลย อ๋อเขาต้องปรุงน้ำก่อน
ทุดินเอา
อืมถั่วดินใส่น้ำอ่านี่อันน้องเอี้ยงปรุงน้องเอี้ยงเคยกินหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อะไรเนี่ย
เอามาหลวงพระบางทะเล
ปกติลูกค้าจะบ่สั่งตัวนี้ใส่เนาะสั่งแต่ไข่แต่เฮาหันผ่อนผ่อนตัวนี้ลงแล้วเราต้องเพิ่มตัวนี้ให้ลูกค้าชิม
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะลูกค้าคนใดที่บ่เคยชิมเราต้องให้ชิม
ครับ อ๋อนะแม่บอกว่าเพิ่มตัวนี้ให้ชิม
เอ้ย เนี่ย
พระ <laughs> หล่นภาษาลาวเรียกอะไร
เฮีย
นี่เฮีย
อ๋อนี่หว่า
เออ
เอิ้นหยังเกาะ
พวกเจ้าฮ้องหยังพวกเจ้าอยู่แขวงเวียงจันทน์
เออ
บ่แน่ใจอยู่บ้านเราบ่ค่อยมีนะอยู่เวียงเขาเจ้าเอิ้นนั่นปันป่วนบ่
เออ เออแม่นเนาะเป็นภาษาเวียดนาม
มันกวนไปแล้ว เออ
ปันกวนภาษาเวียดวะนี่
สาวเวียดเออ
แม่น
โอ
ปั่น้ป่วนแม่นภาของภาษาของ
ปันกวนเป็นภาษาเวียด
เออแล้วเฮียนี่คืออะไรหกใช่ไหม
เวียด
เฮียแปลว่าหก
เออ พี่ก็นึกว่า
แปลว่าเฮีย
เฮีย
หลวงพระบางเขาฮ้องเฮีย
เฮีย
เฮีย
เออเออ
เฮีย เฮียหรือค่อม
คนเวียงจันทน์คนหลวงพระบางเขาคุยกันครับนะ
พื้นฐานบ้านไผบ้านหลัก
อืม
มันผู้สม
แซ่บยังเดี๋ยวจะไปกินแล้ว
แซ่บ
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินกันนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินตลาดเช้า กินก่อนเดินทางนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวพาเอี้ยงไปเที่ยวด้วยเอี้ยงจะได้เที่ยวแบบมันๆแบบเต็มที่แบบว่าใส่ชุดสวยๆมีร่องรอยในอากาศอ้าว
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเด้พอแล้ว
ซื้อมาดิ อืม
แซ่บบ่
อืมแป้งนุ่มมาก
อืม
ยังลองสักทีดิ
มาชิมคำนึง
ช้อนเยี่ยง เฮ้ยเอ้ยแป้งนุ่มมากโอ้ยแป้งที่นี่เขานุ่มมาก ต้องมาดูสูตรการทำอือหือคนจักรแล้หล่นวะ
ไม่มี
นี่นี่อันนี้ดิคนละครึ่งดิอ่ะคนอื่นจะสองอย่างกันดิอืมอร่อย
มันต้อง
เอาหมูยอหมูยอหมูยอไหมเอากินพร้อมกันเลยเหรอ
จิ้ม อืม
ก็หอมเจียวก็หอมมาก
หยิบเลย
ได้ละวะมาเยอะ
อย่าแจ้ว
อืม
เว่เว่ได้บ่ได้ก็ต้องถามแม่ค่ะ
อืม
อืม
ลูกค้ามาหลายเนาะผมจะชิมบ้างนะครับ ชิมที่เป็นไข่นะไข่นี่คือก็มีไส้นะเนี่ย
ลูกค้าที่ดีถ้า สุภาพแต่สุภาพอ่ะ
ต้องกินอย่างเมื่อกี้
ไปวัดเด้ไปก็ไปถามสถุอ่ะ
ไอ้ที่ว่าเป็นแป้งนะนุ่มมาก กินอย่างเงี้ยอร่อยผมว่าอร่อย
อืม
มันนุ่มมาก ถ้าเขาใส่ไข่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะไง อืม
นี่เลย
แต่ไข่มันก็เหมือนกินไข่มันมันมีมีไข่ขาวมาผสมอ่ะมันจะไม่ได้กินแป้งยองมันก็แปลกอย่าง
อืม
แต่ถ้าเลือกกินได้ผมกินไอ้นี่นะอาหารเกี๊ยวปากหม้อเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มหวานๆคล้ายๆบ้านเราเลย
แซ่บ อืม แป้งนุ่มเนาะ
แป้งนุ่มมาก อืม
เดินที่แต้มข้าว
แซ่บมากต้องสั่งแบบไม่ใส่ไข่อร่อยนะ
มานี่ตั้งใจไปซื้ออันแพ็คอาหารไปถามแต่โปโปบ่มีแล้วนี่สั่ง
อืม อืม ครับ
บ่โปเบอร์สอง
เจ้ากินเลย
เออ
เกิดกินขนมบ้านๆ
แม่นแม่นอันนี้ไปขายอยู่น่ะ
ให้คนดูเขาเบิ่ง
โอ้ย
นมแม่มาขายนะอุดหนุนคุณแม่หน่อยผมอุตส่าห์เดินมาขายอ๋อ ข้าวเหนียวสังขยาจะกินหมดวันนี้เอากลับไปเวียงจันทร์ได้บ้างทันอยู่
อืม มันสิบูด
อืม
บ่บูดว่ะ
รถไฟฟ้ารถรถไฟฟ้าเป็นแอร์
อ๋อ
รถพี่ก็เป็นแอร์ไม่ได้แบบนั่งกระบะหลังที่ไหนล่ะ ไหวปะ
ไหวไหว
นะเดี๋ยวหมูมือคนไปให้หมดเลยถ้าเจ้าไม่ทำอ่ะเป็นการลงโทษเจ้าจะเอาไปไหนก็แล้วแต่เจ้า
เอาไปเฮ็ดปลาแดกได้บ่
เออไม่รู้ว่าที่ในรถไฟฟ้าก็ห้ามเอาขึ้นขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่ให้ขึ้นอ่ะแต่เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไงเดี๋ยวค่อยก็จะเอาไปทำกินเพราะค่อยจะไปหานางเอกในงานต่อ เมื่อคืนก็เจออยู่นะงามแฮงนะ
มีแต่ผู้งามสาวสาวหลวงพระบาง
เสาเสาไทยลื้ออืมงามหลายนะแต่ว่าคือติดต่อไปแล้วเดี๋ยวจะต้อง มาเจอเจอกันตอนที่เอี้ยงมาอยู่เพราะเกิดว่าจะเกิดน้องเอกมาเดี๋ยวชนกันเดี๋ยวเอี้ยงกลัวเอี้ยงจะมองไงต้องเอาน้องเอกเอาเอี้ยงกลับไปก่อน อืมหนมข้าวซับหวานดี
อืม
รสชาติเหมือนข้าวเหนียวสังขยาบ้านเราเลยแต่ว่า
อันนี้แซ่บก่อน
แบบดั้งเดิมอะอันนี้คือแบบน่าจะเฮ็ดด้วยมือเนาะเขาจะเตาฟืนอ่ะ หอมมาก อืม อร่อยก็เอาโทษทีบางเจ้า เดี๋ยวกินกันก่อนครับเดี๋ยวจะไปเดินตลาดเช้านะครับนะ อาหารมื้อเช้านี่คือดีมากครับนั่งแลนบรรยากาศฟินๆนะครับมีแต่คนทำงานเดินไปเดินมาไม่พลุกพล่านแต่ก็นี่ กาแฟโบราณของหลวงพระบาง รสชาติจะไม่เหมือนที่ไหนครับ นะ โอ้ยมื้อเช้านี่ดีนะ เว้ยโอ้แซ่บว่ะ
แซ่บ
รสชาติแซ่บแซ่บโอ้อร่อยทุกอย่างร้านนี้ใช้ได้ครับนะเดี๋ยวกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางแล้วนะครับ มาเจอร้านแจ่วบองเมื่อคืนแล้วนะครับเบิกก่อนเด้อ
โดยลองชิมได้เด้อแต่ละอย่าง
อืม เจ้าของร้านที่นี่ใจดีมากครับพูดเพราะมากเห็นไหมเปิงของป่าก่อนดีกว่า ข้าวเปียกก็เยอะเนี่ยเนี่ยข้าวเปียกคล้ายๆกับข้าวปุ้นอ่ะ หัวไก่เนาะอ๋อนี่นี่หัวไก่นี่ก็จะเป็นของคนทางคนลื้อเนาะ
เอาไปตำ
เอาไปตำตำข้าวปุ้นได้เนาะอืม แหม
สามสิบติ
เดินไม่รอเลยยังกับคนเคยมาเลยเนี่ย เคยมาหรือยังเนี่ย เออ เทื่อแรกก็ต้องรอพี่ก่อน professional หลง <laughs> มั่ว <laughs> นี่แหละ อยากเบิ่งของป่าเด้อ เจ้าจะเอาอะไรไปกินมั่งวันนี้ค่อยจะซื้อของฝากให้เจ้าเป็นของของต้อนไปลงเออไปเวียงจันทน์เนาะ เอา ปลาสักตัวเอาปลาสักตัว
มะพร้าวได้บ่
บอ น้อยไป เจ้าต้องนู่นนะบักส้มโอ <laughs> โอ้เนาะ นี่ข้าวจี่ครับข้าวเหนียวปิ้ง จะเป็นข้าวจี่คนละอย่างกันก็คือถ้าเกิดว่าข้าวจี่ปาเต๊ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของเงินขนมปังนะครับ หมู
โอ้ข้าวซอย
ตัวไก่ตัวไก่ จากได้อีหยังบอกค่อย ค่อยจะได้ไม่ซื้อ
ยังเอา นี่ว่าจะซื้อให้บ่แม่นบอก
บอ เจ้าต้องซื้อเองเพราะเพราะเจ้า เพราะเจ้ามีเอ่อ <laughs> มีเบี้ยแล้วก็หนีค่อยกลับ <laughs> เจ้ามาบอสุดอ่ะ <laughs> เอายอกนะน้องเอี้ยงนะเดี๋ยวน้องเอี้ยงไม่เป็นนางเอกให้เห็นท่านน้องเอี้ยงไหว้ไหว้กันเชียงผีเสื้อแล้วโอ้โหเหมาะอย่างยิ่งแก่การเป็นนางเอกแต่มาเจอของถูกใจเอี้ยงเดินลดเลย เอี้ยงเนื้อนี่เปล่า เอาเนื้อนี่เปล่าโทษนะครับ วันนี้เนื้ออะไรวะ
หนัง
หนังอะไรหนังควายอะ หนังควายเหรอ
อันนี้บอก อันนี้จะเป็นปอด
เบิ่งก่อน เอาปอดเหรอ
อืม ปอดควาย
ปอดควายที่หลวงพระบางเขาจะไม่ค่อยมีวัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นควายนะ
อืม
ปอดควาย <laughs> ใช่เปล่า
ปอดตัวเอง
ปอดเองเอาไป อ๋อ ขอเบิ่งก่อนเด้อ เมื่อกี้ซื้อขนมไว้อยู่นะครับ ผักเฮือดผักเฮือด อ่ะ นกก็มีปล่อย
ซื้อเอียด
หนังควาย อันนี้ลำไยป่า
โอ้ไม่หมา อันนี้ว่ะ
มะเป็นส้ม
เฟสกินส้ม
<laughs> จะหลอกสาวซะหน่อยให้กินเปรี้ยวๆ <laughs> กำลังจะยีบอยู่แล้วอุ้ย
ใหญ่ป้ามัน
เออ นมสดก็มี
อย่าง
นะครับตลาดวันนี้ก็คนไม่เยอะนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้คนจะเยอะเราเราไม่กี่วันนี้ ไอ้แล้วที่ผ่านมาก็คนเยอะอยู่นี่นี่เอียงขวามือ
นี่บ่
เลี้ยวขวานะครับเราจะเจอไฮไลท์ของการเดินมาดูของป่า แบบบ้านๆนะครับที่กินได้นะ ผักอย่างเงี้ยที่เอามาจากป่า หมูป่าอย่างเงี้ยนกบางชนิด
อุ้ยเมื่อกี้เจอเจอขนม
นมอะไรวะ รับประทานขนมขี้แมว ไหน มามามาเอาเอา ซื้อให้ โอ้ปลาน่ากินมากครับ ปลาตะเพียน เขียดน้องเขียดนา ปลากดนะ ปลายอนแล้วก็จะมีกุ้งด้วยนะครับนี่
กุ้ง
มาแล้ว
กุ้งเต้น
โอ้นี่มีต่อมีเห็ดด้วยนะไอเห็ดนี้เห็ดอะไรเนี่ย
คนน้อย
เห็ดคนย้อยเนาะ
เออคนน้อย
เห็ดคนน้อย เบิ่งก่อนเด้อ มีต่อมีแตนด้วยว่ะ ต่อต่อต่อ มาเดินเบิ่งก่อนเดินเบิ่งก่อน จะเอาไปกลับเปล่าเนี่ย เยี่ยงเลงเยี่ยงเยี่ยงเลงซื้อได้นะพี่ซื้อให้นะ มีหนูด้วยครับ หนูหนู ป่ะ แล้วจะมีกับข้าวก็มีครับโซนนี้ เยี่ยงเอาหอยไหม
อืม
หลวงพระบาง
สวนสิฮอดเวียง
อ่า
ตายก่อน
ไก่ไก่ไก่บ้านไก่บ้าน
เออ
ส้มป่าส้มไส้นี่
อย่างมอนิดนึง
อ่ะเยี่ยงให้โอกาสทีเขาเขาเขาแคบ ไปบริคำใส่ไม่ได้ก็เอาที่นี่แหละ
ไม่มี
มีเนาะ
ฉันอยากได้โอ้ยอันนี้ขึ้นมาเบิ่งบนอันปากทางคนเลยเดี๋ยว
เห็ดเหลือง ไปอีกเบิร์ดอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงน้อยนึง อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้อะไรครับเนี่ย
อืมอันนี้ลูกมะข้าวเหนียว
ลูกปลาข้าวเหนียว มาไม่เคยเห็นเลยเป็นขนมหวานนะครับ
ซิมเลยซิมเลย ซิมเบิ่งย่ามเลยแหละ
ย่าง ชิมดิเป็น
ซิมซิม
เป็นคนชิมอ่ะคนละลูก แต่ไม่ซื้อเขาอีกแล้วเนี่ย
ซื้อบ่เป็นหยัง
ขอบใจหลายโอ้คนหลวงพระบางนี่น่ารักนะ มันคือมะกอก มะกอกเชื่อมโอ้นิ่มมากไม่เหมือนมะกอกเลยนิ่มนิ่มนิ่มมากๆนะต้มเยอะขอบใจหลาย
ซื้อเราให้ชิมเนาะใจดีเนาะ
เหนียวเหนียวนุ่มๆติดปากเลยอ่ะเออมันก็แปลกดีว่ะถ้าใส่กะทินี่คือ แซ่บเลยอ่ะ
เนื้อเออเนื้อแม่นละบ่ได้เที่ยวน่ะ
นี่เห็ดอย่างแม่เห็ดขมิ้นหรือว่าเห็ดเหลือง
แซ่บ
เห็ดเห็ดอะไรครับเนี่ย เห็ดแซบ
แซ่บ
เห็ดแซด
แซ่บ
อ๋อแซดแซด กายสีส้ม โอ้นี่ปลาโตเนาะ ปลาคังแล้วก็ปลา ไม่ใช่ปลาโจกปลาตะเพียน ตัวใหญ่อยู่ แล้วก็มีตัวไก่นะครับเนี่ย ไก่บ้านนะครับ เขตหนาที่นี่ถือว่าตัวใหญ่นะครับเนี่ย ใส่ไม้ไว้นะครับเนี่ย
แม่ แต่ก็จะได้มาบ้าบุญดูก็ฮอตขึ้นนะบ่ฮอต
เห็ดหอยตุ่นแหลมก็มีผักกุดป่าก็มีผักลิ้นไม้
บ้านเฮา
หน่อไม้
ซาดนี่ เอามาสิบังแม่บังซ่านได้
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินเดินให้สุดทางดิ มายังไม่สุดเลยเนี่ยก็จะกลับแล้วเนี่ยโอ้ หัวหน้าแม่เป็นนางเอกนะ <laughs> เป็นนางร้าย นี่ ปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาอย่างอันนี้ปลาเสื่อม
ปลาเนื้ออ่อนไง ไก่ ไก่ป่า
ไปป่าไก่บ้านวอมอยู่บ้านแล้ว
เออไก่ไก่ตลาด <laughs> โอ้มีหอยกาบเลยเนาะอันนี้ไม่ตายนะแม่เนาะ เอาไปในไปงมในขี้ตมหรือว่าไงเนี่ยทำไมมันไม่เปียกเลยวะเนี่ย แต่ว่ามันอึดมาครับหอย ไปยัง ยังจะเอาหอยหลวงพระบางไหมหอยกาบที่เวียงจันทร์มีไหม <laughs> ยามันตายก่อนมันไม่ตายหรอกมันอยู่นานแล้ว โอ้นี่ ปลาแค่ตัวโตๆปลากายตัวโตๆครับ โอ้ใหญ่โพด ส่วนนี้จะเป็นของป่าที่เราเดินมาดูแล้วก็จะออกจากตลาดครับ นี่โอ้ นะครับ ถือว่าอลังการงานสร้างกับตลาดของป่าในหลวงพระบางวันนี้เลยนะครับนี่ โอ้นี่ตัวงูครับ เขียนนี้ก็ใส่อย่างนี้นะ แล้วก็สไลด์ดูหน่อยนะแม่เนาะ เขียดตัวโทษนะครับขอดูหน่อยเนาะ เขียดนาครับนี่
เฮ็ดนา
นี่ไข่พวงเท่าใดเนี่ย
สิบพัน
สิบพันนะครับโทษนะแม่เนาะ ประมาณยี่สิบบาทโดยประมาณนี้ เนี่ยมาดูทางนี้มั่งดู
โอ้
ไก่
ไก่มีน้ำผึ้งนำ
แม่นแล้ว
ปลาโต
นี่ต่อแล้วดูนี่นี่นี่คือหอยหอยทาก
อุ้ยหอยอีหยังวะ
ลาวเอื้อนอย่างนี้ครับเอ้ย
หอยแจ็ค
หอยแจ็ค หอยแจ็คหอยแจ็ค
อืม
ดูดูปลาปลาหลายปลากดหลาย ปลาเรามีปลาฝ่าด้วย ตะภาพเนี่ยระวังรถเนาะ มีตะภาพด้วยนะครับ อันนี้เป็นตะภาพน้ำของหรือว่าน้ำอะไรครับเนี่ย ขอดูใกล้ๆหน่อยครับนี่ อ๋อซื้อไปปล่อยได้เนาะอันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวเท่าไหร่อ่ะ
เอาทั้งซ่องบ่
<laughs>
ตัวเดียว
โตะ
ถ้าเป็นตัวตัวเท่าไหร่อ่ะถามก่อน
ตัวนี้ตัวน้อยส่งเส้นตัว
โอ
โอ้ยสองแสนเลยนะ
้ สี่ร้อยห้าร้อย
ปลาโถแพง <laughs> ถ้าสองตัว
อุ้ยปลานั้นยังหายใจอยู่
ไหน
นี่
ขอเบอร์ก่อนเด้อ
ยังหายใจอยู่
ถ้าซื้อตัวนี้ไปปล่อยนี่เท่าไหร่วะเนี่ยแต่ตอนนั้นทางจะไม่รอด
ประมาณพันหนึ่ง
แพงกว่านั้นอันนี้ตัวเท่าไหร่เอ้ยโลเท่าไหร่นะ
โอ้
โลแสนสามโลประมาณสองร้อย
สามร้อย
สามร้อยประมาณนี้เกือบเกือบสามตีสามร้อยนะครับยังยังหายใจอยู่เลยนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะโอ้
ใจอยู่
พอจะเอาแต่พาไปปล่อยก็ ไม่ไม่ไม่ มันมันราคาโดดมาก <laughs> ไม่ได้ให้บุ โอ้ดูปลาตองครับนี่ ปลาตองก็โอ้ยใหญ่ตัวไซส์สิบโลอ่ะ นี่ใหญ่มาก ปลาตองโคตรเลย
ใหญ่เท่าโตเลยใหญ่เท่าคนเลย
นี่ปลาบึกเหรอเนี่ย
ปลาบึก
บึกไซส์ก็เกือบสิบโลอ่ะ โอ้ ปลาหลายครับนี่หลายโพดเลยตอนนี้ก็คือเบิดแล้วนะ โอเคพอใจยังมันเลยนี่จะเป็นเสื้อผ้าแล้วนะเดี๋ยวเดินทางไปไหว้พระบางอ่ะ เดี๋ยวอัปเดตก่อน ตอนนี้ จะไม่ให้เข้าไปถ่ายรูปนะครับจะอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับถ้าเกิดเข้าไปแล้วถ่ายไม่ได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญถ้าจะไหว้พระบางก็คือต้องไปซื้อปี้แต่เอี้ยงเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นคนลาวเดี๋ยวตัวนี้เปิดไปไป ไปไหว้ได้เดี๋ยวพี่ก็จะซื้อปี้ในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวไป
ด้วย
แต่ว่าคือเราจะไม่ถ่ายรูปนะครับก็คือตรงนี้คือเข้าได้แค่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะไปดูเรื่องราวกันทางเรากันกันต่อนะถือว่าเรามาถึงจุดที่ผมตั้งใจจะมาไหว้พระบางทุกปีนะครับนะอัปเดตการเดินทางหน่อยข้างในถ่ายไม่ได้แล้วนะครับก็ ไม่ได้เห็นตรงด้านในปกติคือจะถ่ายได้ตรงโซนเนี้ยแต่ตอนนี้คืออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปซื้อ คาปี้แล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อนะ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
ไตยาจะลำเปิดลีวัง